เพื่อนๆวันนี้ผมมา สั้นๆสัก 3 นาทีกับคลิปจักรเล็กกระเป๋าหิ้วที่ผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็คือว่าจะเป็นรุ่นนี้จะเป็น Brother นะครับ FS 101นะครับ FS 101ก็คือจะเป็นซีรีส์ของเขานะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นระบบคอมพิวเตอร์นะครับในการสั่งงานตัว stepping แล้วก็ตัวมอเตอร์ในการเย็บนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ ตรงนี้เวลาเราเปิดหน้าจอมาเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยลายของเขาที่เขาจะให้เราเลือกจะอยู่ตรงนี้เขาจะบอกลายเราอยู่แล้วนะครับ ว่าเราต้องการที่จะใช้ลายอะไร pattern อะไรเนี่ยแล้วก็กดเข้าไปสั่งงานที่หน้าจอนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็น หน้าจอของผมที่มันลางๆหน่อยเพราะว่าแสงมันสะท้อนนะครับแล้วก่อนอื่นก็กราบขออภัยเสียงแมวด้วยนะครับ แสงมันสะท้อนนะครับ มันก็เลยทำให้มันมองไม่เห็นนะครับ ประมาณนั้นเนาะนะครับเพื่อนๆอ้าวแล้วทีนี้นะครับมาเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ อาจจะมีเสียงแมวแทรกนะครับ มันเป็นคลิปสดนะครับ ผมไม่ตัดต่อนะครับ ประมาณนั้นมาเลยเพื่อนๆ1 นาทีแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับไม่มีอะไรจะเป็นแค่ตัวบอกลายบอก pattern ที่จะให้เราเลือก แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาจะมีลาย A ก็คือลายพิเศษด้วยนะครับเพื่อนๆนี้เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับ ลาย A ก็คือเราต้องลาย A ลายพิเศษก็คือถ้าเป็นธรรมดา pattern ธรรมดาก็จะเย็บธรรมดาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนซิกแซกเราก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ จาก Brother รุ่นนี้นะครับเขาจะมาด้วยระบบการสั่งงานด้วยคอมพิวเตอร์ ก็คือว่าสั่งงานที่หน้าจอให้มันนะครับ ให้มันเลือกลายให้เรานะครับ ปกติแล้วจักรเย็บกระเป๋าหิ้วเนี่ยเขาจะมีการเลือกลายอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เป็น manual ในการตีลายนะครับ ส่วนตัวนี้จะใช้ stepping เล็กนะครับ stepping motor เล็กในการที่จะ control ในการใส่หัวเข็มนะครับใส่ฟันนะครับ ก็คือว่าพาฟันเดินสาย พาฟันเดินหน้าถอยหลังเวลาเราซิกแซก แล้วก็เข็มใช้ stepping ข้างบนในการส่ายเข็มนะครับ ไม่ได้ใช้ manual ในการส่ายเข็มนั่นเองนะครับเนาะ มานะครับ ปุ่มแรกที่เราเปิดจักรขึ้นมาเนี่ยหน้าจอก็จะขึ้นไฟ LED ก็จะขึ้นนะครับ ฝั่งนี้จะมองเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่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 เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นฝั่งที่เป็นตัว J เล็กๆเนี่ยจะเป็นฝั่งเนี้ยที่เป็นปุ่มตรงเนี้ยนะครับ ปุ่มตรงเนี้ยจะเป็นตัว เลือก pattern หรือว่าเลือกลายของเราที่เราต้องการนะครับ มีตั้งแต่ 00 ถึง ยาวเลยนะครับ 98 ลายนะครับ 00 ถึง 9998 นั่นเลยครับ 99 นะครับ 00 ถึง 99 เลยนี่นะครับ ไหนอะ นี่ลาย 00 ถึง 99 เห็นไหมฮะ แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะให้เขาใช้ลายไหนนะครับ เวลาเราเลือกกดใช้ลายเราก็ เลือกกดใช้ลายที่เราต้องการก็คือถ้าเราจะเอา 00 ก็คือเข็มนะครับ ตามนี้เลยตามรูปเลย ถ้า 00 นะครับ เราก็กดลงมาสมมุตินะครับ ถ้าจะเอา 00 นะครับ กดลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เข็มเขาก็จะส่ายมาฝั่งซ้ายสุดนะครับ ถ้าจะเอาเข็มเย็บตรงตรงกลางเนี่ยเราก็กด 01 มานะครับ มันก็จะมาเย็บอยู่ตรงกลาง เวลาผมกดเนี่ยเพื่อนๆสังเกตเข็มตรงนี้นะ เนี่ยมันจะส่ายไปส่ายมานะครับ เพื่อที่จะกำหนดตอนเย็บนั่นเองเนาะนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ pattern ก็เลือกง่ายมากนะครับ เวลาเราจะเลือกเราก็เลือกขึ้นไปนะครับ เข็มก็จะส่ายตามที่ผมเลือก pattern นะครับ ผมจะเอาไว้ที่ pattern ที่ 04 แล้วกันนะครับอันนี้ 06 นะครับ ก็กดลดลงมา 04 ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ pattern เลือกลาย ส่วนตัวนี้ฝั่งนี้นะครับ เวลาเราเลือก pattern เข้ามามันก็จะเป็น ที่เป็นเส้นปะข้างบนเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับความถี่ห่างเขาเรียกนะครับ ความถี่ห่างของการเย็บนะครับ ตัวนี้ลายที่ 4 ความถี่อยู่ที่ 1.4 นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มเราก็บวกเพิ่มเข้าไป เห็นไหมฮะ 1.6 1.8 นะครับ ถ้าจะเอาห่างมากๆ ถ้าเป็นซิกแซกส่วนมากเขาจะไม่ห่างก็จะอยู่ที่ 1 จุดกว่านะครับอย่าง 1.4 นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ พอเราปรับมาที่ลายซิกแซกข้างล่างมันก็จะปรับได้นะครับ ก็คือว่ามันจะเขียนไว้ 3.5 ก็คือ ความกว้างของการซิกแซกนั่นเองนะครับ 3.5 กว้าง 3.5 นะครับ เวลาเขาซิกแซก เวลาเขาส่ายเข็มอะ จึ๊ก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 อย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ปรับได้นะครับ ว่าจะเอาความกว้างของซิกแซกเท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะปรับได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ปุ่มผมไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ อาจจะกดยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากว้างแค่ 4 เอา 3.5 แล้วกันนะครับ กดแน่นๆหน่อยตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนแค่ปุ่ม 4 ปุ่มนี้นะครับ เพราะว่าตัว micro switch เขาเสีย ฝั่งนี้มันจะเป็นปุ่มพ่วงนะครับ ผมเลยไม่อยากไปยุ่งกับเขา ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะใช้ไม่ค่อยได้ปรับก็คือปรับก็คือเราขึ้น pattern มาปุ๊บคอมพิวเตอร์มันก็จะปรับให้เป็นตาม standard เลย นอกจากที่เราจะเลื่อนหาเองว่าเราจะเอา หลีกหนีจาก pattern นั่นเอง ส่วนตัวนี้นะครับ อันจริงๆต้องอธิบายตั้งแต่ตอนแรกแหละ ตัวนี้เวลาเราเปิดจักรมาเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเขาโชว์ไฟเขียวตรงนี้ก็คือเขียวก็คือ pattern ข้างบนนะครับ ถ้าเราจะเอาใช้งาน pattern ข้างล่างก็คือ pattern A เราก็กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น pattern A ที่อยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ pattern A นะครับ ก็เราก็เลือกเลยนะครับ ประมาณนั้น แต่ส่วนมากก็จะใช้ข้างบนเนาะนะครับ ผมกดขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว control มอเตอร์ก็คือถ้าเราเหยียบมอเตอร์ก็คือถ้าเราเหยียบแป้นเหยียบเนี่ยนะครับ เราอยากให้มอเตอร์เหยียบสุดอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่กลางเราเหยียบสุดนะครับ เดี๋ยวผมคุม pattern ก่อนเนาะเป็นเย็บตรงก่อน เนี่ยถ้าเราเหยียบสุดเนี่ยมันก็จะอยู่คุมความเร็วอยู่ที่เราปรับตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ถ้าเราจะเอาเร็วเราก็เลื่อนมา เราเหยียบสุดมันก็จะเร็ว เห็นไหมฮะ ประมาณนั้นนะครับ ครับไอตัวนี้ผ่านไปแล้วเนาะนะครับ กับไอตัวที่ว่า control มอเตอร์ในการเย็บหนักเย็บเร็วหรือเย็บช้าที่เราเหยียบสุดนั่นเองนะครับ ปกติแล้วเวลาเราเหยียบเนี่ยเราอยากจะ control ให้มันเหยียบสุดแล้วมันความเร็วช้าเท่าไหร่ก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง อยากได้ช้าก็คือเลื่อนมาสุด ฝั่งซ้ายนะครับ อยากได้เร็วก็คือเลื่อนมาสุดฝั่งขวานั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่ม ดันเข็มขึ้นนะครับ ให้เข็มขึ้นเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ เวลาเราเย็บไปเนี่ยนะครับ เข็มส่วนมากเขาจะตั้งไว้จมนะครับ พอหยุดแล้วเขาจะตกลงแต่เวลาเราจะจบงานเนี่ยเรากดตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ เข็มก็จะเลื่อนขึ้นนะครับ เราก็ดึงงานออกได้เลยนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม reverse นะครับ เวลาเราเหยียบจักรไปเนี่ยนะครับ ถ้าเรากดเนี่ยนะครับ เขาก็จะถอยหลังให้ ถ้าเราปล่อยนะครับ มันก็จะเดินหน้า นะครับ กดถอยหลังนะครับ กดแช่นะ ปล่อยเดินหน้านะครับ นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้จะเดินทีละเข็ม แต่ตัวนี้จะเสียแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่กดเนาะ เวลาเรากดมันจะขึ้น error นะครับ ประมาณนั้น มันเป็นตัว micro switch ที่ผมหาไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเพราะปุ่มนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มีแค่นี้นะครับ หลักการใหญ่ๆใจความสำคัญของ brotherFS101 นะครับ ซึ่งใช้งานไม่ได้ยากนะครับ ตัวนี้มาซ่อมด้วยอาการติดฝืดของตัวจักรนะครับ มาเจออาการอยู่ตรงที่ตัวโยกของตัวนางกวักเนี่ยเขาติดนะครับ แล้วก็ตัวเสาเข็มติดนะครับ เนื่องจากเขาอาจจะขาดน้ำมันไปนะครับมาเดี๋ยวผมจะเย็บโชว์ลายซิกแซกลายหนึ่งแล้วกันจะเป็นลาย04นะครับ เวลาเราเลื่อนโปรแกรมเราก็เลื่อนเข้าไปเลยนะครับ ผมจะเอาลายที่4นะครับ ทุกครั้งที่เราเลื่อนโปรแกรมน่ะ ให้เอาเข็มขึ้นหน่อยนะครับ ถ้าเราปักเข็มลงเนี่ยมันจะทำให้เข็มมันสายแล้วเนี่ยเข็มมันจะหักนะครับ ให้ทุกครั้งที่เราจะเลื่อนโปรแกรมต้องเอาเข็มขึ้นนะครับ ก็คือว่าต้องกดปุ่มนี้ให้เข็มขึ้นค่อยเลื่อนหาโปรแกรมที่เราจะใช้งาน พอได้แล้วเราก็เย็บเลยจะเป็นซิกแซกความกว้างอยู่ที่ 3.5 มิลนะครับ ถี่อยู่ที่ 1.4 นะครับ ผมก็จะเย็บเลยนะ เอาเร็วนิดนึง โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วผมก็จะกดเข็มขึ้นแล้วก็ดึงงานออก มันก็จะได้ประมาณนี้ นี่จะเป็นลายซิกแซกนะครับ อันนี้ข้างล่าง อันนี้ข้างบน นี่ส่วนนี้ผมลองเย็บตรงมานะครับ ก็ถือว่าใช้งานไม่ยากนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ ใครสนใจที่จะซ้อมจักร เย็บเล็กกระเป๋าหิ้วก็ลองส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับ บางรุ่นไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ต้องหาอะไรแปลงใส่นะครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ